รู้ทันป้องกันโรคตอน โรคเรื้อนที่ควรรู้ โรคเรื้อนหรือที่ชาวบ้านเรียกขี้ทูด กุดถัง ไทกอ เป็นโรคติดต่อเรื้อรัง เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ไมโคแบคทีเรียมและแร่ อยู่ในตระกูลเดียวกับเชื้อวัณโรค สามารถพบได้ทุกภาคของประเทศ แต่จะพบมากทางภาคอีสาน โรคเรื้อนไม่ติดต่อทางกรรมพันธุ์ติดต่อโดยการสัมผัสคลุกคลีเป็นเวลานานๆกับผู้ป่วยระยะติดต่อที่ยังไม่ได้รับการรักษา และขึ้นอยู่กับภูมิต้านทานของร่างกาย ถ้าภูมิต้านทานร่างกายปกติ แม้ได้รับเชื้อโรคเรื้อนแล้วก็จะไม่เป็นโรคนี้ โรคเรื้อนมีระยะฟักตัว 3-5 ปี หรืออาจนานถึง 10 ปี จึงเริ่มปรากฏอาการทางผิวหนัง เยื่อบุจมูก และเส้นประสาทส่วนปลาย หากไม่ได้รับการรักษาโรคอาจลุกลามจนสร้างความเสียหายแก่เส้นประสาทที่มือ เท้า หรือตาได้ โรคเรื้อน เชื้อจะฝังตัวอยู่ใต้ผิวหนัง ตามเส้นประสาทส่วนปลายบริเวณผิวหนังที่มีอาการของโรค จะเป็นวงด่างสีขาวหรือแดง อาจเกิดที่แขน ขา ลำตัว สะโพก ใบหน้า ในระยะแรกขนาดของวงด่างขาวจะมีขนาดใหญ่ไม่เกินฝ่ามือ หรือเป็นวงเล็กๆเท่าเหรียญบาท ต่อมาเชื้อที่อยู่ใต้ผิวหนังจะทำให้เกิดอาการชา ผู้ได้รับเชื้อโรคเรื้อนจะมีโอกาสเป็นโรคเรื้อนได้เพียง3% เท่านั้น ในส่วนของการรักษาผู้ป่วย หรือผู้สงสัยเป็นโรคเรื้อน สามารถรับการตรวจรักษาได้ที่โรงพยาบาล หรือสถานบริการสาธารณสุขทุกแห่ง และปัจจุบันการรักษาโรคเรื้อนก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถลดระยะเวลารักษาให้เหลือเพียง 6 เดือนถึง 2 ปีเท่านั้น ถึงแม้ผู้ป่วยจะมีอาการระยะเริ่มแรกของโรค หรือเป็นมากจนเข้าสู่ระยะติดต่อแล้ว หรือมีความพิการเกิดขึ้น ก็สามารถรักษาให้หายจากโรคได้ แต่ความพิการที่เกิดขึ้นสามารถแก้ไขได้ด้วยการทำกายภาพบำบัด หรือผ่าตัดแก้ไขความพิการ สถานการณ์โรคเรื้อนในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2537 เป็นต้นมา องค์การอนามัยโลกได้รับรองว่าประเทศไทยสามารถกำจัดโรคเรื้อนได้ไม่เป็นปัญหาสาธารณสุข ส่วนนโยบายในการดำเนินงานป้องกันโรคเรื้อนในประเทศไทย แม้ว่าจะมีอัตราการเกิดโรคที่ลดน้อยลง เพราะในยุคโลกาภิวัตน์เชื้อโรคสามารถแพร่ติดต่อได้ทุกพื้นที่ จึงต้องทำการเฝ้าระวัง ควบคุม กำจัดอย่างยั่งยืน จากรายงานสถานการณ์โรคเรื้อนในกลุ่มประชากรต่างด้าวของสถาบันราชประชาสมาสัย พบว่า90%เป็นชาวพม่า ซึ่งกรมควบคุมโรคได้ให้การสนับสนุนยารักษาโรคเรื้อนแก่ทุกโรงพยาบาลโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอีกด้วย
ก็สรุปว่า โรคเรื้อนในประเทศไทยเนี่ยเรากำจัดได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ปี 2537 ปัจจุบันก็ มีแหล่งแพร่โรค ผู้ป่วยเนี่ยเหลืออยู่เพียง 555 คน ทั่วประเทศ ด้วยความชุกเนี่ย ประชากร 100,000 เป็นโรคเรื้อนเพียง1คน น้อยมาก นั้นการเราก็ไม่ต้องกลัวโรคเรื้อนมาก เพราะโรคเรื้อนเป็นโรคที่ติดต่อได้ยาก แล้วก็ใกล้จะหมดแล้ว แต่เราก็เฝ้าระวัง ว่า ถ้าเรา กลัวโรคเรื้อน ก็คือรักษาความสะอาดร่างกาย เปลี่ยนเสื้อผ้า ไปในที่สาธารณะมา ก็มา อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าถูสบู่ล้างมือ เรียบร้อย เชื้อโรคเรื้อนที่ติดเข้ามามันก็ตายหมด หรือเชื้อโรคเรื้อนที่มันอาจจะมีอยู่ในที่ร่ม ถูกแดดถูกความร้อนมันก็ตายหมด เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ไม่น่ากลัวมากโรคเรื้อนนี่เป็นโรคที่ ติดต่อได้ยากแล้วก็ปฏิบัติตนได้ง่าย นั้นประชาชนก็ถ้ามีความรู้ ก็จะสามารถช่วยเผยแพร่ความรู้ ให้เราสามารถกำจัดโรคเรื้อนได้สำเร็จอย่างยั่งยืนสมดังที่พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไปครับ
สำหรับประชาชนทั่วไป หากได้ช่วยกันสำรวจตนเอง คนในครอบครัว หากเป็นโรคผิวหนังเรื้อรัง หรือมีรอยโรคที่ผิวหนังเป็นวงด่างขาวหรือแดง มีอาการชา ไม่เจ็บ ไม่คัน หรือสงสัยว่าอาจเป็นโรคเรื้อน ควรรีบไปพบแพทย์ แผนกผิวหนัง ได้ที่โรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศ ด้วยความห่วงใยจากกรมควบคุมโรค สายด่วน 1422